สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องครัวบ้านกานต์อาหารบ้านต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉพาะกิจค่ะ ช่วงสรรหามาฝากนะคะ วันนี้กันจะขอพูดถึงขั้นตอนและก็วิธีการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันค่ะ มีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยนะคะ สี่ขั้นตอนของการขอรับเงินนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ การเตรียมหลักฐาน การลงทะเบียน และการขอรับเงินเยียวยา ในส่วนของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะ บุคคลที่มีคุณสมบัติได้รับเงิน ห้าพัน บาท แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง แรงงาน สอง ลูกจ้างชั่วคราว สาม อาชีพอิสระ สี่ ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และสุดท้ายผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ สำหรับเกษตรกร ผู้ถือบัตรคนจน พ่อค้าแม่ค้า คนขับแท็กซี่ คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็มีสิทธิ์ที่จะรับเงินในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะคะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมหลักฐานนะคะ หลักฐานที่ใช้ในการลงทะเบียนก็จะมีหมายเลขบัตรประชาชนค่ะ ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลบริษัทนายจ้าง กรณีที่มีนายจ้าง และก็ข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนค่ะ ข้อมูลการประกอบอาชีพนะคะ สำหรับผู้ที่มีนายจ้างก็ให้กรอกข้อมูลของนายจ้าง สำหรับผู้ที่ไม่มีนะคะ ก็ให้ชี้แจงว่าเราประกอบอาชีพอะไรอยู่ค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนค่ะ การลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน .com ค่ะ ไม่ต้องไปติดต่อที่ธนาคารนะคะ เริ่มลงทะเบียนได้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือขั้นตอนการขอรับเงิน การจ่ายเงินนะคะ จะโอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สอง ช่องทางค่ะ คือทางหมายเลขพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น และอีกหนึ่งช่องทางก็คือผ่านทางบัญชีธนาคารของผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้นเช่นกันค่ะ สาม ธนาคารของรัฐที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะมีธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนั่นเองค่ะ สำหรับข้อมูลที่การนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองห้าหกสาม ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆคอยติดตามรับชมการประกาศของทางรัฐบาลอีกทีนะคะ เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านกานต์อาหารบ้านต้นด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ